สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel ชี้เป้าซื้อบ้านครับ หลังนี้นะครับ พื้นที่ สี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ มีหนึ่งระเบียงใหญ่มากๆครับ แล้วก็มีสองห้องนอนครับ นะฮะ สองห้องนอน มีห้องนอนที่สองนี่ทำกล่องมุกยื่นมาอีก ห้าสิบ เซนนะท่านผู้ชม บ้านหลังนี้ หก จุดห้า เมตร คูณเจ็ดครับท่านผู้ชม หลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะครับ นี่ กระเบื้องลอนคู่นะครับ โดยเฉพาะเสาหน้าแปดนะครับท่านผู้ชมใช้เสาหน้าเจ็ดหน้าแปด นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ขายเร่งด่วนเลยครับ ลดราคานะฮะต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า เอาไปเลยนะครับ ขายอยู่แค่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทครับ โดยเฉพาะพื้นไม้แผ่นใหญ่เสาใหญ่นะครับ บ้านทรงเรียกว่าปั้นหยาก็แล้วกันนะฮะ บ้านทรงปั้นหยาดูไกลๆนะท่านผู้ชมดูไกลๆ นี่ นะฮะ ดูไกลๆครับ นี่หนึ่งระเบียงสองห้องนอนนะครับนะสี่สิบเจ็ดตารางเมตรนะครับ ผมคูณพร้อมบวกกล่องไว้ด้วยนะ กล่องข้างๆเนี่ย ที่ยื่นมาหนึ่งเมตร ขอโทษเลยยื่นมาห้าสิบเซนนะครับเนี่ยเนี่ยดูฝั่งนี้ครับ นี่ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ หลวงกิจ Channel นะครับ นี่ฮะดูฐานล่างนะฮะ การวางรอดนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ มีการเหลารอดอย่างสวยงามและวางถี่จัดเลยครับท่านผู้ชมนี่ผมว่าสามสิบนี่น่าจะติดเลยนะท่านผู้ชม คือวางถี่แบบอือหือนะฮะวางแบบไม่เสียดายไม้ท่านผู้ชมแล้วไม้แต่ละอย่างนะเขาไม่มีการต่อนะฮะนี่เสาดูเสาก่อนเสาเกรดเอฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนเสานี่คุยนอกรอบกับพี่นุ้ยนะครับ เปลี่ยนเสาให้ได้นะฮะแต่ว่ารายละเอียดบางอย่างคุยรายละเอียดกันนะครับ ผมแค่บอกเอาแบบสภาพเดิมนะ ลดราคาสภาพเดิมนี่ให้ห้าแสนห้าหมื่นบาท แล้วพี่นุ้ยบอกว่าวันก่อนผมลงคลิปไปประมาณสักเกือบเดือนอ่ะ อ่า พี่นุ้ยบอกห้าแสนเก้าใช่ไหมวันนี้ลดเลยครับ เพื่อเพื่อเอ๊ะขายอ่ะอยากให้ตอบแทนตอบแทนลูกค้าที่อุดหนุนโครงการพะเยาครับห้าขั้นบันไดความกว้างหนึ่งเมตรสิบนะครับ และไม้ที่ก็ปูนะฮะแต่ละชิ้นนะครับท่านผู้ชม รับรองว่าเพื่อนๆไม่ผิดหวังนะครับ โครงการพะเยาเนี่ยฝีมือเขาชื่อเสียงไปไกลครับ นะฮะบ้านแล้วมีคุณภาพด้วยนะครับ ไม้แต่ละชิ้นนี่เกรด A นะ นะฮะใครสนใจนะครับ นี่อย่าชายคาบ้านนะฮะการตีฝ้าเพดานนะครับ นี่ปิดหม้อปิดกรุรายละเอียดต่างๆนะครับระบบไฟวางให้เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม นะฮะไปถึงต่อสายเบนใช้ได้เลย นะครับ นี่หยดน้ำล้อมรอบนะฮะลักษณะของระเบียงครับ ก็จะมีมานั่งอยู่หนึ่งตัวนะฮะด้านหน้านะครับ อ่านั่งได้หลายคนและด้านข้างอีกหนึ่งตัวครับอ่ นี่ เห็นไหมฮะ นะครับไม้แผ่นใหญ่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับท่านผู้ชม นี่คือห้องนอนนะครับมาดูห้องนอนที่หนึ่งที่สองนะครับ โดยเฉพาะไม้นี่ครับดูฮะดูลวดลายก่อนนะครับไม้เนื้อแข็งทุกชิ้นเลยครับไม่มีการยัดไม้นะโครงการนี้เขารับผิดชอบต่อผู้บริโภคนะครับ รับรองว่าซื้อบ้านของพะเยาค้าไม้นี่โอ้โหไม่ผิดหวังนะท่านผู้ชมดูฝานะฮะขวาภายในภายนอกนะตีแนวนอนนะภายในตีแนวตั้งนะครับแล้วไม้แต่ละแผ่นที่ก็มาตีท่านผู้ชมหาตำหนิน้อยมากนี่ขนาดไม้เก่านะท่านผู้ชมนี่ไม้เก่านะ ไม้เก่าแต่คัดสรรเกรด เอ นะครับฝ้าหลุมอ่าลึกไม่เกินสิบสองเซนประมาณนี้ท่านผู้ชมนะฮะสิบเซนสิบสองเซนนะฮะฝ้าหลุมรูปทรงแปดเหลี่ยมนะครับห้องอลังการงานสร้างเลยนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะห้องที่ สองนะครับท่านผู้ชมห้องใหญ่นะบอกให้ห้องใหญ่เลยนะ นี่ห้องนอนที่สองครับท่านผู้ชมไม้แผ่นเดียวนะครับดูฝาภายในนะตีแนวตั้งใช้ไม้แผ่นใหญ่ตีนะครับโอ้โห ถ้าคิดเป็นหน้าก็หน้าแปดอ่า อ่าหน้าแปดหน้าเก้าหน้าเจ็ดนะครับอ่าเขารวมรวมกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าใช้ไม้แผ่นใหญ่หมดเลยนี่ฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนะครับมีกล่องยื่นไปอีกห้าสิบเซนนะท่านผู้ชม โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ channel หลวงกิจ Channel ด้วยเวลาซื้อก็บอกว่าดูมาจากกิตตินะพี่หนุ่ยก็ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยเลยครับนะฮะโครงการอยู่ที่กำแพงเพชรครับ อยู่ติดด่านตาช่างนะครับโดยเฉพาะ add ไลน์มาก่อนเดี๋ยวให้น้องส้มแล้วก็พี่นุ้ยส่งพิกัดให้นะ กดติดตามด้วยนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดูหลังนี้ลดไปเลยจาก ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเหลือ ห้าแสนห้าหมื่น นะฮะค่าใช้จ่ายในการขนส่งส่งให้ฟรีครับ วันนี้กิติไปก่อนนะครับสวัสดีครับ